เลสเตอร์ คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ ศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศระหว่างสิงโตน้ำเงินครามเชลซีกับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ เป็นเกมวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ห้าทุ่มสิบห้า นาทีที่สนามแวมบลีย์ สิงโตน้ำเงินครามเชลซีนั้นสามารถคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพมาแล้วถึง แปด สมัย และพวกเขาสามารถเข้าชิงไปแล้ว สิบสี่ ครั้ง ครั้งนี้เท่ากับเขาเข้าชิงเป็น สิบห้า ครั้ง ส่วนเลสเตอร์ซิตี้จิ้งจอกสยามนั้นสามารถเข้าชิงมาแล้ว สี่ ครั้ง พวกเขายังไม่เคยคว้าแชมป์ใบนี้มาครองได้เลย เริ่มเกมครึ่งแรกเป็นเลสเตอร์ซิตี้ที่ตกเป็นรองฝ่ายเชลซี ในสถานการณ์เกมรุก ทั้งสองทีมนั้นจะพยายามเซตบอลและหาจังหวะพาสบอลตามช่องเพื่อสร้างเกมจากแดนหลังไปสู่แดนกลาง และพยายามบิวอัพเกมไปสู่แดนบน แต่เป็นเชลซีที่สามารถทำได้ดีกว่า พวกเขานั้นสามารถเจาะจากพื้นที่ด้านข้าง และสามารถสร้างจังหวะหวาดเสียว และมีจังหวะยิงหลายครั้งในครึ่งแรก รูปเกมโดยรวมสำหรับ สี่สิบห้า นาทีแรกนั้น เชลซีดูแล้วดูดีกว่าทางเลสเตอร์ซิตี้อย่างเห็นได้ชัด แต่เลสเตอร์ซิตี้ก็มีจังหวะการยิงหน้าประตูหลายจังหวะเช่นกัน แต่ก็ไม่ผ่านแนวป้องกันของทีมสิงโตน้ำมันครามเชลซี ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาภายในสนาม จบ สี่สิบห้า นาทีแรก ทั้งสองทีมนั้น เสมอกันไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เริ่มเกมครึ่งหลัง ทั้งสองทีมนั้นยังคงเล่นสไตล์เดิมในเกมรุก พวกเขาพยายามพาสบอลและครองบอลและบิ้วเกมขึ้นไปจากแดนหลังสู่แดนกลาง และพยายามใช้ผู้เล่นวิงเพลย์ด้านข้างนั้นเติมเกมรุก แต่ดูแล้วความวูบวาบก็ยังเป็นของเชลซีอยู่ ในนาทีที่ หกสิบสาม เป็นฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ได้เฮจากการยิงไกลสุดสวยของยูริเดลมัน บอลพุ่งเสียบสามเหลี่ยมเลสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ ท้ายเกมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนั้นก็พยายามเปิดเกมรุกเข้าใส่ แต่จบ เก้าสิบ นาทีเป็นเลสเตอร์ซิตี้สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพเป็นครั้งแรกของสโมสร และทำให้พวกเขานั้นสร้างสถิติใหม่ให้กับทีมอีกครั้งหนึ่ง ทั้งรูปเกมแล้วก็เรื่องของสถิตินั้นเชลซีค่อนข้างจะเหนือกว่า ทั้งจังหวะการยิงประตูที่มากกว่าถึงครึ่งหนึ่ง รวมถึงการครองบอล การเตะคอร์เนอร์คิก ทุกอย่างโดยรวมแล้วเชลซีก็คงดูดีกว่าด้วยสถิติ นอกจากจังหวะการยิงที่เฉียบคมทำให้ทีมเลสเตอร์ซิตี้นั้นสามารถคว้าแชมป์ครั้งนี้ได้แล้ว ส่วนสำคัญ บุคคลที่สามารถทำให้เลสเตอร์ซิตี้มีชัยได้ในคืนนี้ก็คือแคสเปอร์ชไมเคิลนั่นเอง เจ้าตัวสามารถเซฟลูกยากและช่วยทีมรอดจากการเสียประตูหลายจังหวะ ทำให้ทีมเลสเตอร์นั้นสามารถอยู่ในเกมตัวเองได้ และสามารถประคองจนสามารถ เอาชนะทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีได้ในคืนนี้ ก็ขอแสดงความ ดีใจกับแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับ ถึงแม้ เราจะไม่ได้เชียร์ทีมเลสเตอร์ แต่ว่าทีมเลสเตอร์นั้นก็ยังมีความเป็นไทยอยู่ในทีมทั้งเรื่องของเจ้าของเป็นคนไทย แล้วที่สำคัญนั้นเราก็จะเห็นบรรดาเหล่านักเตะของเลสเตอร์ซิตี้นั้นมาอวยพรพวกเราเป็นประจำยังไงก็ขอให้ทีมเลสเตอร์ซิตี้นะครับสร้างผลงานดีๆอย่างนี้ทำให้พวกเราคนไทยมีความสุขต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาในที่นี้ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ